เจอแล้ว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 
ข้าวผัดโป๊
เฮ้ย มา บับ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 ชายบับชายบับเบลอะไรเตรียมพร้อม
บับแล้วบับแล้วบับแล้ว
ไม่แต่หลุมหลักว่างเฉย
เอาเดี๋ยวรอย้ายเซิร์ฟได้ไปไปไป
เดี๋ยววางหาหลุม
มันโดนอยู่กับไอ้
เฮ้ยรูปไหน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 
เฮ้ย รูปแปดรูปแปดมี
อย่าเพิ่งเข้ามารูปไหนนะรูปไหนนะเดี๋ยวถาม
ไหนว่ารูปไหนคืออะไรวะอ๋อรูปในรูปหลักอะไร
เครื่องบนเนี่ย
ขอรูปได้ไหม
เอาแล้วเริ่มแล้ว
แล้วมันทำงานแล้ว
เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เตรียมตัว
รอเปิดแดงมันต้องเปิดแดง
คอยดูปิงเขียวนะคอยดูปิงเขียวนะ
ไม่ได้เปิด
ไม่ต้องตีไม่ต้องเปิดแดงนะ16 นาทีไปแล้วเอ้ยมาเลยมาเลยปิงเขียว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 ข้างในลูก
เห็นปิงเขียวเลยตัดปิงเขียวอยู่ไหน
ปิงแล้วปิงแล้วเห็นนะเห็นนะ
มันไกลมันไกล
ไกลเหรอวะเดี๋ยว นี่
อยู่รูปหลัก
มาเลยมาเลยมาเลยนี่ลูกนี้เลยลูกนี้เลยมาบุฟเฟ่ทุกคนบุฟเฟ่
เอาเลยครับพี่
บุฟเฟ่เลยเอ้าหิวหิว มา
เราไปยืนแม่แล้วก็แบบต่อคิวครับอะไรเงี้ย
มาดิมาอีกมาอีกมาอีก
ทุกคนปาทุกคนปาเนี่ยปา
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ทุกคน
เฮียโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
เหรอ
ทุกคน
เลย
ด้วย
หิวหิวหิว มา
ตัวจีลงตัวจีลง
ไอ้เหี้ยมันมองมันมอง
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
หิวหิวเหี้ย
มองไอ้เหี้ย
หิว
เฮ้ยหิวจังเลย
มีที่ตีแล้วหมดแล้ว
ตัวเล่นหิว ตัวเล่นหิว ตัวเล่นหิวหิวจังเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมอนหายหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันยืนมองนิ่งๆแล้วไอ้
มันอยู่ไหนวะไอ้นั่นอ่ะ
นี่ไงมีเขียวมีเขียว
ไอ้เหี้ย
อีเดนโยอยู่นะ
ไออีเดนเหรอ
อีเดนโยอยู่นะ
เหมือนตั๊กแตนลงเลยอ่ะ ตั๊กแตนลงสวนข้าวโพด
ไอ้เหี้ยไม่พิมพ์
มันพิมพ์อะไรบ้าง
มันพิมพ์แค่ว่าเค้กแค่นั้นนะที่อ่านได้ บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ไปอีกหลุมไปอีกหลุม
มีรูอื่นอีกไหมมีรูอื่นอีกไหม
อยู่ตัวจ้างว่าหรือตัวขอบม่วง
ขอบม่วงขอบม่วง
เฮ้ยเฮ้ยเด็กไม่มีกิ้วต้องแสดงประสิทธิภาพหรือแปดนะ
เอาดิเอาดิเอาดิเอาให้มันเข้าคิวดิ โชว์มัน
มันจะตายแล้วอย่าตีนะ
ถามว่าเข้าคิวไหม
เออถามไปเข้าคิวไหม
เข้าคิวไหมถ้ามันปฏิเสธก็วิ่ง
เดี๋ยวปิงให้เดี๋ยวกด M ขึ้นมาเดี๋ยวปิงว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
หาคนเข้าคิวแบบง่าย
โอเคโอเค
ๆมีกูฟาร์มออกเลยนะเว้ย
ถามมาขอรูปได้ไหมอ่ะ ขอรูปได้ไหม
เฮ้ยมันอยู่กันกี่ตัวนะสองตัวเหรอ
ตัวเดียวไม่กูตัวเดียว
มารวมนี่รวมนี่
ไอ้เหี้ยกูตก
เนี่ย
มารวมกันรวมกัน
หนักท้าย
แล้วเซเวลอสไปอยู่ไหนเซเวลอสเข้าลูปฟาร์มเฉยเซเวลอส
เฮ้ยมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเคมไงเดี๋ยวเราค่อยไปเคม
เหี้ยเฟเคมเซเวลอสอ่ะ
มาถึงถ้ามีคนมาแย่งไงถ้าจะฟาร์มเดี๋ยวเราค่อยแย่งกันไปเคม พร้อม standby standby buff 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 เดี๋ยวผมเหมือนเดิมเดี๋ยวไปถามให้เข้าคิวไหม
เดี๋ยวถามก่อน
ไม่เข้า
เข้าคิวไหม จะได้ฟาร์มนะ
เราเตรียมพิมพ์เลยแล้วพิมพ์สแปมเข้าคิวเข้าคิวเข้าคิวสแปมกดนั่งก่อนไอ้เหี้ยแล้วไม่เห็นจุดไอ้สัตว์
เข้าคิวไหมเข้าคิวไหมเข้าคิวไหม
ไม่เห็นระยะ
เตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมไว้พิมพ์เตรียมไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราจะสแปมถามมันเลยไปลุมถามกันไหมไอ้เหี้ยเหมือนนักข่าวเอาไม้ลุมแทงปากไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวพิมพ์ในคิวก่อน
พิมพ์ส่งไปไหนฮะเซิร์ฟเวอร์
แชทขาว
ไป
มีกิวอยู่แล้วครับเอ้ยทุกคนเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาพี่เขียวเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไม่กิน
เอ้ย
คิวไหม
เข้าคิว
เข้าคิวไหม
มา
เหรอ
ไอ้เหี้ย เอาไป
เข้าคิวไหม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 
ฝูงผีเลย
ไอ้เหี้ยไอ้โคตรชั่วเลย
โกเลนหิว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 เข้าคิวไหมสแปมเข้าคิวไหม
ไม่ได้ฟาร์มมัน
คิวไหม
เต็มที่เลยครับ นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวนึงมันจะมีตัวฟาร์มอยู่หลุมข้าง
เอาไงเราไปไหม
กิวอยู่แล้ว
ๆไอตัวที่มีกิวไอลุยเดียวอ่ะเดี๋ยว อยู่ไหนวะ นู่นอยู่ข้างล่างก็เข้าเลยตัวเนี้ยไม่ต้องรออะไรหรอก เกียร์ถามแล้วมา
มันงงแต่อะไรวะเข้าคิวไหมลืมเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยคอนเทนต์
เฮ้ยนี่มันอยู่ไหนวะฟาร์มเลยตรงเนี้ยเต็มที่เลยทุกคนอยู่เนี่ย
ไปจัดไปขอบอนุญาตเลยหนีหน่อยหิวหิว
ไอ้เหี้ย โอ้กูจะรู้ป่ะ
หิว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 
ดีกว่ากูจริง
ถามปอดกูจะหลุดแล้วเนี่ย
เว้ย
เข้าคิวครับเข้าคิวไหมเข้าคิวเปล่าเข้าคิวเปล่าเข้าคิวเปล่า
โอ้ตาย
ไปไหนแล้ว
มันหนีไปตรงที่
หนีไปแล้ว
หนีไปตรงที่จอดเต็นท์
ตายตาย
เหนื่อยเลย
โอ้ย
เวลาย้ายเซิร์ฟแล้ว
กลับมาหลุดหลักแล้ว เฮ้ยมีคนฟาร์มมีคนฟาร์มทุกคนมีคนฟาร์ม
ไปจุด
standby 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 ที่เร็ว
ไม่ส่งตัวแทนส่งตัวแทนไปจุด
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยกูไก่เดี๋ยว ขอลูปได้ไหม เดี๋ยวรอกุ๊กไก่รูปหลักก่อนรอกุ๊กไก่ standby รออยู่ตรงที่ดูดเวลก่อน
เฮ้ย
พี่แมว
ยกเข้าหลุม
เราเพิ่งมานะ ขอได้ไหมอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอได้ไหม เดี๋ยวเสร็จจะเรียก อยากฟาร์ม
เราต้องเลี้ยงครอบครัวมึงก็บอกไปครอบครัวเรามันแบบว่าคนเยอะ
ต้องเลี้ยงครอบครัว
ถ้านายไม่เชื่อ รอแป๊บบอกมา
พลังครอบครัว
มันไม่ยอมตอบอ่ะ ครอบครัวเดี๋ยวกูพิมพ์คำว่าครอบครัว มาเลยทุกคน
ครอบครัววิ่งไอ้เหี้ยครอบครัวครอบครัว
หิ
ครอบครัวหิวข้าวมากเลย
หิวข้าวไอ้เหี้ยลงทานเลยแต่ลงเกย์เหี้ย
เที่ยง
แต่อยากเป็นโรงแรมอินเดียอะไรกัน
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมันมีอาวุธเด็กเราต้องไปฝั่งตรงข้ามไป ครอบครัว
ครอบครัวครอบครัว
ครอบครัว
family เหี้ย บับคน
น้ำตาจะไหล
หมดแล้วไอ้เหี้ยอิ่มแล้วครับขอบคุณสำหรับอาหารไอ้เหี้ย
เฮ้ยมอนลีเกิดมอนลีเกิดเฮ้ยมอนลีเกิดแล้วบุฟเฟ่ชุดใหม่
I love family
ไม่เกียนไอ้เล่นต่อหรอ
เปลี่ยน
โอ้เล่นแบบพอเป็นพิธีไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบเล่นกะเอาโกรธไอ้เหี้ย
ขอได้ไหม
พอดีเราต้องเลี้ยงครอบครัว
พอดีต้องเลี้ยงครอบครัว
เก็บอาวุธวิ่งเลยยัดแม่
ไม่ตอบดี
มัน AFK ป่ะ
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่ง
ไปไหน
ไม่รวมนี้รวมนี้นี่
รวม
ไปขึ้นมาเลยพี่โอ๊ตขึ้นมาเลย ครอบครัวเรา
ครอบ
วิ่งขึ้นไปอ่ะ
ครัว มาทุกคนมาเลยมันไม่ยอมตอบครอบครัว ปิงแดงเปลี่ยนเป็นปิงมุก
ครอบครัวเราหิว
ครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัว ครอบครัวแล้ว ไอ้เหี้ยนี่กลับไปมาเลย
คอใหญ่คอใหญ่ไหมนะ
ครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่
ไอ้นี่วิ่งออกไปแล้วอะ
เหี้ยย้ายเซิร์ฟเลยเหรอ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
วิธีหาลูกเป็นไงวิธีดีมา
ครอบครัวเราหิว
รอบหน้าใครยังไม่รู้มาทำแบบนี้ให้ดีกว่าว่าจบ
ไก่ฟินไหมลองไก่ฟินไหม
ไก่ฟินเลย
ลองไก่ฟินไหมน่าจะสนุกอยู่นะ
มันได้ลูกตลอดแล้วไปไก่ฟิน
แต่ว่าจะมีคน
ไก่ฟิน